เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถเชฟ captiva ดีเซล คันนี้นะคะ ก็ยกระบบแอร์นะคะ ตอนนี้ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ รถเชฟ captiva ดีเซลนะคะ หลังจากที่ช่างจัดการประกอบอะไหล่ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการเติมน้ำยาแอร์นะคะ น้ำยาแอร์ที่เลือกใช้ก็เลือกใช้น้ำยาแอร์เคลียร์น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นนะคะ สายพานใหม่นะคะ ระบบไฟนะคะ ไม่ได้รับการเสียหายนะคะ เดี๋ยวเราจะลองปิดแอร์เปิดแอร์ดูนะคะ เปิดแอร์ค่ะ เปิดแอร์นะคะ คอมทำงานนะคะ ปิดแอร์ค่ะ ปิดแอร์คอมหยุดนะคะ ระบบไฟปกตินะคะ ตอนนี้ปิดแอร์นะคะ เปิดแอร์ค่ะ แอร์คอมทำงานนะคะ ปิดแอร์ค่ะ เสียงการทำงานปกตินะคะ ตอนนี้นะคะ ปิดแอร์พัดลมหยุดนะคะ เปิดแอร์ค่ะ เปิดแอร์พัดลมทำงานนะคะ พัดลมทำงานปกติค่ะ ปิดแอร์ค่ะ ปิดแอร์พัดลมหยุดนะคะ เสียงเครื่องยนต์นะคะ เดินเรียบปกตินะคะ เดี๋ยวเราจะได้เติมน้ำยาแอร์ต่อนะคะ เปิดแอร์ค่ะ ค่าการทำงานนะคะ ปกตินะคะ เดี๋ยวจะเติมน้ำยาแอร์ต่อนะคะ เติมน้ำยาแอร์ให้ตรงตามสเปคนะคะ น้ำมันคอมก็ตรงเติมให้ตรงตามสเปคนะคะ มาตรฐานของพวงมาลัยขวานะคะ ตามข้อต่อต่างๆนะคะ ก็จัดการประกอบให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ ตามข้อต่อต่างๆนะคะ ในส่วนของสายน้ำยาแอร์นะคะ เราก็ถอดออกมาล้างทำความสะอาดให้นะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนลูกยางโอลิงนะคะ ก็จะเป็นลูกยางโอลิงเหล็กนะคะ ตามข้อต่อถูกข้อต่อนะคะ แผงแอร์นะคะ ก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอินเตอร์นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น oil นะคะ เราก็จัดการเป่าฝุ่นทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ลมผ่านง่ายนะคะ ตัวสวิตช์ pressure ใหม่นะคะ ตัวนี้ก็จะคอยสั่งงานคอมแอร์แล้วก็ตัวพัดลมไฟฟ้านะคะ ตัว expansion valve นะคะ ก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ คอฮีเตอร์ก็จัดการประกอบให้เรียบร้อยนะคะ ไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมออกมานะคะ เริ่มเห็นความเย็นออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิภายในรถก็อยู่ที่ หก องศานะคะ อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศานะคะ อุณหภูมิตู้หน้าอยู่ที่ ห้า องศานะคะ ตู้หลังอยู่ที่ สิบเอ็ด องศานะคะ อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศานะคะ ตู้หลังก็ประกอบให้เรียบร้อยนะคะ ค่าความร้อนของระบบเครื่องยนต์นะคะ ก็ปกตินะคะ ตั้งค่าความเย็นสุดเปิดพัดลมประมาณนี้นะคะ รถเสร็จตอน สี่นาฬิกาหนึ่งนาทีนะคะ ภายในถือว่าจัดการประกอบได้เรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวจะได้เร่งงานประกอบให้นะคะ เพราะว่ายังมีงานต่ออีกหลายคันนะคะ เก็บรายละเอียดหลังถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ของรถ เชฟ captiva ดีเซลนะคะ ตั้งอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศานะคะ เปิดพัดลมประมาณนี้ อุณหภูมิภายในรถนะคะ ตู้หน้าลงมาได้ที่ สิบ องศานะคะ อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ สามสิบเก้า องศานะคะ เดี๋ยวเราจะลดอุณหภูมิลงมาให้เหลือ สิบแปด องศานะคะ หรือว่าโลนะคะ เรามาเช็ควิทยุกันนะคะ
จิตตัวเองให้ได้ คือจิตของเรานั้นปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลา แต่มันจะเอาอะไรมาปรุงแต่งเท่านั้นเอง แต่เมื่อเรารู้ว่าอะไรมันปรุงแต่ง
ลดเสียงเพิ่มเสียงได้นะคะ เปลี่ยนคลื่นได้ปกตินะคะ
พอปล่อยวางได้เป็นเนี่ยมันก็คิดคล้ายๆกันมาตลอด มันก็ตกวาง
ลดเสียงนะคะ
ว่าเมื่อก่อนมันวางไม่เป็นตอนนี้มันวางเป็นเมื่อก่อนไม่เห็นตอนนี้มันเห็น
เพิ่มเสียงจากพวงมาลัยได้ปกตินะคะ
เมื่อก่อนไม่รู้แต่ตอนนี้
หลังจากที่เราตั้งค่าโลนะคะ อุณหภูมิก็ตู้หน้าก็ลงมาได้ที่ ห้า องศานะคะ อุณหภูมิตู้หลังอยู่ที่ สิบห้า องศานะคะ ตัวคอนโซลก็จัดการประกอบให้เรียบร้อยนะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาออกปกตินะคะ ไฟฉุกเฉินออกปกติค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถเชฟ captiva ดีเซล ค่าการทำงานต่างๆปกตินะคะ คอมตัดค่ะ คอมทำงานนะคะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ ค่าการทำงานปกติค่ะ เสียงค่าการทำงานขนาดคอมทำงานปกตินะคะ จัดการปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยทั้งสองฝานะคะ ด้านหน้าก็จัดการประกอบให้เรียบร้อยนะคะ กิฟครบทุกตัวนะคะ น้ำทิ้งแอร์ตู้หน้าหยดดีนะคะ น้ำทิ้งแอร์ตู้หลังก็หยดดีนะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นค่ะ รถเชฟ captiva ดีเซลนะคะ เก็บรายละเอียดก่อนถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว หนึ่งเจ็ดสองศูนย์สองสาม นะคะ หรือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันยี่สิบสาม กิโลเมตรนะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาออกปกตินะคะ ไฟฉุกเฉินออกปกตินะคะ ไฟหรี่นะคะ ไฟหรี่นะคะ วิทยุใช้งานได้ปกตินะคะ เปลี่ยนคลื่นได้ปกตินะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ปกตินะคะ
ประเทศร้านตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ หกสิบสอง หมู่ที่เก้าตำบลโพนทองอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ถนนจากกาดน้ำทงไปบ้านถวายวงศ์ ภายที่มีโลหะทุกสาขาสาขากรุงเทพที่บางกะดี ซอยสิบหกถนนพระรามสองสาขาโคราชอยู่ที่ตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ
เพิ่มเสียงลดเสียงได้ปกตินะคะ
สวัสดีครับ ครับผม
ช่องลมนะคะ ขยับได้นะคะ ปกตินะคะ เช็คช่องลมตู้หลังนะคะ พัดลมออกครบทุกสปีดนะคะ รถเชฟ captiva ดีเซลนะคะ ตอนนี้ช่างก็รื้อกันชนออกมานะคะ ก็จะเห็นตัวคอมแอร์นะคะ ที่ด้านหน้าตรงนี้เริ่มไหม้นะคะ พอช่างลองหมุนดูนะคะ หมุนไม่ได้แล้วนะคะ ก็คือตัวคอมแอร์ล็อกไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ลองหมุนดูนะคะ หมุนไม่ได้แล้วนะคะ ชุดสายน้ำยาแอร์ของรถเชฟ captiva ดีเซลนะคะ ตัวสายคู่ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสายใหญ่กับสายกลางนะคะ ที่มาคู่กันนะคะ ตอนแรกที่ว่าจะเปลี่ยนให้นะคะ แต่ว่าพอลองเช็คของกับตัวแทนแล้วนะคะ ตัวแทนบอกว่าของขาดนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ล้างระบบภายในนะคะ แล้วก็ ทำความสะอาดภายนอกใช้งานของเก่ากันต่อนะคะ รวมทั้งเส้นนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนลูกยางโอลิงใหม่ให้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกยางโอลิงเหล็กแบบนี้นะคะ รถเชฟ captiva ดีเซลนะคะ คันนี้ก็เข้ามาด้วยอาการคอมแอร์ล็อกนะคะ ตอนนี้ถอดคอมออกมาแล้วนะคะ แผงแอร์ที่อยู่ด้านหน้าก็ถอดออกมาแล้วนะคะ ตู้หลังก็ถอดออกมาแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ถอดตู้หน้าออกมานะคะ เดี๋ยวเราไปดู อะไหล่ที่ออกมาแล้วกันค่ะ นี่ก็คือตัวคอมแอร์ที่ถอดออกมานะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าด้านหน้าตรงนี้จะไหม้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองหมุนให้ดูนะคะ นี่นะคะ จะเห็นว่ามันหมุนไม่ได้แล้วนะคะ ก็คือตัวคอมแอร์ล็อกไปแล้วนะคะ การที่คอมแอร์ล็อกนะคะ เราก็จะต้องทำระบบให้สะอาดนะคะ ก็จะแนะนำเปลี่ยนแผงแอร์ด้วย นี่ก็จะเป็นแผงแอร์เก่าที่ถอดออกมานะคะ ชุดอะไหล่ของรถเชฟ captiva ดีเซล จัดเป็นเซตอะไหล่มาตรฐานเปลี่ยนให้ในงานซ่อมคันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวคอมแอร์เก่าที่ล็อกนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวคอมแอร์ใหม่นะคะ ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐาน จี เอ็ม นะคะ ตัวเก่านี้นะคะ ก็คอมล็อกไปแล้วนะคะ ส่วนตัวใหม่นะคะ มาตรฐาน จี เอ็ม ก็จะเป็นหน้ายางนะคะ คอมแอร์ล็อกนะคะ ก็จะต้องเปลี่ยนสายพานใหม่นะคะ พอคอมแอร์ล็อกนะคะ ลูกปืนร้อนก็จะทำให้ตัวสายพานนะคะ เริ่มแตกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รถรุ่นนี้นะคะ เปลี่ยนสายพานค่อนข้างยากนะคะ เราก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐาน จี เอ็ม นะคะ เหมือนที่ติดกับรถมาเปลี่ยนให้นะคะ ตัวสวิตช์ pressure ก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ตัวนี้ก็จะควบคุมพัดลมไฟฟ้าแล้วก็ตัวคอมแอร์นะคะ ตัวนี้ใช้งานมานานนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ต่ออาจจะมีการสั่งงานผิดเพี้ยนไปนะคะ ก็เปลี่ยนใหม่ให้ค่ะ รถเชฟ Captiva นะคะ ก็จะมีลูกยาง O-ring อยู่สองแบบนะคะ ก็จะมีลูกยาง O-ring เหล็กนะคะ ทั้งมีขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กนะคะ แล้วก็จะมีที่เป็นลูกยางนะคะ ก็จะมีหลายขนาดเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนให้ทุกข้อต่อนะคะ เราก็จะมีรับประกันให้นะคะ รับประกันให้กรณีรั่วซึมนะคะ ตามข้อต่อนะคะ หนึ่งปีนะคะ น้ำยาใช้ล้างระบบในทางเดินน้ำยาทุกเส้นนะคะ นี่นี่คือท่อทางเดินน้ำยาแอร์หน้าเครื่องนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแผงแอร์เก่านะคะ ที่เพิ่งเปลี่ยนมานะคะ แต่เนื่องจากคอมแอร์ล็อกนะคะ ก็จะต้องเปลี่ยนใหม่นะคะ นี่ก็จะเป็นแผงแอร์ใหม่นะคะ แล้วก็จะมีตู้แอร์นะคะ ตู้แอร์ตู้หน้านะคะ ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของ จี เอ็ม นะคะ ตัววาล์วฉีดน้ำยาหรือว่าตัว expansion valve ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของ จี เอ็ม นะคะ ตู้แอร์ตู้หลังก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ตัว expansion valve ตู้หลังนะคะ ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของ จี เอ็ม นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตู้หลังตู้เก่านะคะ ในส่วนของกรองแอร์นะคะ ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐาน Protect นะคะ สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นกรองแอร์เก่านะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวกรองแอร์ใหม่นะคะ ทั้งหมดนี้ก็จัดเป็นเซตอะไหล่มาตรฐานนะคะ ของรถเชฟ Captiva ดีเซลนะคะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการล้างระบบภายในสายน้ำยาแอร์ของรถเชฟ Captiva ดีเซลนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำที่เราล้างระบบออกมาภายในสายน้ำยาแอร์นะคะ นี่จะเป็นน้ำแรกที่เราล้างระบบนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำแรกที่เราล้างระบบออกมาภายในแป๊บน้ำยาแอร์นะคะ รถเชฟ captiva ดีเซลนะคะ ยกตัวคอนโซลออกนะคะ ก็ออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวช่างจะได้จัดการนำตู้แอร์ตู้หน้าออกมานะคะ ตู้แอร์ตู้หน้ากับตู้หลังของรถเชฟ captiva ดีเซลนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้แอร์ใหม่นะคะ ตัวตู้แอร์ใหม่เราก็ต้อง คิว ซี กันก่อนที่จะประกอบลงรถนะคะ ตู้แอร์ใหม่ก็ไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบลงรถค่ะ รถเชฟ captiva ดีเซลนะคะ ก็จะมีหางเทอร์โมอีกหนึ่งตัวนะคะ เพราะว่าคอมแอร์ล็อกมานะคะ เราไม่รู้ว่าตัวคอมแอร์นะคะ มีการตัดต่อตัวหางเซนเซอร์ มีการสั่งงานให้คอมแอร์ตัดต่อไหมนะคะ ก็จะเปลี่ยนให้หนึ่งอันนะคะ ตัวของใหม่นะคะ ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของ จี เอ็ม นะคะ รถเชฟ captiva ดีเซลนะคะ หลังจากที่เรายกตัวคอนโซลออกนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ดูดฝุ่นทำความสะอาดภายในให้นะคะ หลังจากที่เราจัดการประกอบตู้แอร์ใหม่เรียบร้อยนะคะ ก็จะยกขึ้นไปประกอบบนรถนะคะ
ยกตรงนี้ให้มันขึ้น ด้วยแล้วก็คนอื่นด้วยที่บอกว่าทางเต้เนี่ยก็
คอมแอร์ใหม่ของรถเชฟ Captiva ดีเซลนะคะ
โทรไปข่มขู่เหมือนกันนะ
ตัวคอมแอร์นะคะก็เลือกใช้ของมาตรฐานจี
ท่านผู้ชม สังคมนี้แม่งอยู่ยากผมพูดเลยกับใคร
เอ็มนะคะ
คุณอะไรกับใครมันบันทึกเสียงได้นะครับ
นี่ก็จะเป็นน้ำมันคอมที่ถ่ายออกมานะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันคอมใหม่นะคะเดี๋ยวเราจะได้เติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไปนะคะ
ทำอะไรระมัดระวังเชื่อใจใครไม่ได้ครับสังคมยุคนี้ผมพูดเลย ผมบอกเลยนะครับ ราวใหญ่โตมาหลายหลายคดีเป็นตัวอย่างให้เห็นแล้วนะครับทีนี้ในส่วนของเรื่องนี้แหละทุกวันนี้เราขับเคลื่อนกันด้วยทนายนะครับ เพราะพูดไม่ได้ครับ ตำรวจเนี่ยดื้อเรื่องของระเบียบมารยาทและเรื่องของข้อกฎหมาย
รถ captiva ดีเซลนะคะ ตอนนี้ช่างก็ลงมือประกอบอะไหล่ใหม่นะคะ ตอนนี้ช่างก็ประกอบตู้หลังอยู่นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ช่างก็จัดการประกอบตู้หลังเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตู้หน้านะคะ ก็กำลังประกอบนะคะ ตรวจเช็คน้ำหม้อน้ำให้นะคะ นี่นะคะ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ